ก็สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว plugin Aura นะครับ เป็น plugin เกี่ยวกับว่าแบบว่ายังไง มีแสงออกมาจากตัวนะครับ เป็นว่า เวลาเดินหรือว่าบินหรือว่ายังไง มันจะเป็นแสงออกมาจากตัวนะครับ ก็ plugin นี้การทำงานของมันก็ไม่ยากนะครับ เอาไว้ ตกแต่งในเซิร์ฟก็ได้ครับ เป็น plugin ที่ ดีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นในแบบว่าเซิร์ฟ แต่ละเซิร์ฟไม่มีกันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว plugin นี้ละกัน ยังไงก็ ดูเลยดีกว่า แป๊บนึงนะครับ ต่อให้มันเสร็จก่อน เครื่องแม่งกากหน่อยโทษทีอ่านะครับ การทำงานของ plugin นี้นะครับ ก็ คือการ พิมพ์ไปว่า slash a r s นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่า use r a r s aura name นะครับ plugin นี้มันก็จะมีอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะครับ อ่า ก็มี Enderman Farmer อะไร อะไรเนี่ยนะครับ มีหลายแบบนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันแบบที่หนึ่งเลยดีกว่า Enderman ก็พิมพ์ไปว่า A R S แล้วก็ตามด้วย aura name นะครับ E N D E R M A N ปึ๊บ ดูนะครับ จะเป็นยังไง นี่ มันจะเป็นเหมือนกับว่าเอาลูกตา Enderman มาเฟี้ยงครับ เป็นอย่างนี้ครับ ดูนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ นี่คืออันแรกนะครับ อ่า อันที่สองก็ อันที่สองของส่วนนี้ อ่า จะเป็นแบบว่า L A M E S เป็นแบบไฟนั่นเอง นี่ครับ ก็เหมือนกับว่าเวลาเกิดของเป็นแบบว่ากรงสปอน spawner นะครับ จะเป็นเหมือนกันเลย นี่ครับ แต่นี่มาอยู่กับตัวเรา มีไฟตามครับ เป็นไฟบิน อ่า เท่ อ่า ไปเลย ส่วนอันสามนะครับ P L A S H เฮ้ย โทษทีครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นขวดเวลเฟี้ยงขวดเวลครับ หรือว่าปั๊มขวดเวลนี่เอง นี่ อยู่กับที่ก็มีนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ ขยับอะครับ จะเห็น ถ้าไม่ขยับจะมีไม่มีหายไป นี่จะมีอยู่แค่นิดนิดแต่ถ้าขยับนี่มาเป็นฝูงเลย อ่า ต่อไปละกัน อันต่อไป smoke K E จะเป็นควันนะครับ นี่วิ่งครับ ไฟแลบครับ วิ่งแบบโอ้ มีควัน มีควันอุ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้ อย่างเงี้ยครับ มา ส่วนอันต่อไปก็ Thunder นะครับ T U T T H U N D E R นี่ครับวิ่งครับโอ้โหมีโอ้โหมองไม่เห็นตัวครับ นี่ครับออกไฟไหม้วิ่งที นี่ครับนี่ ผมว่าถ้าใช้ ออร่าตัวนี้แม่งแหลกชิบหายเลยครับนี่ครับนี่นี่นี่วิ่งไปที่ไหนก็จะมีไฟออกมานะครับ นี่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 แกล้งแม่งเลยหาหามอนกันครับ โอ้มองไม่เห็นครับโอ้ยนี่นี่นี่วิ่งรอบแม่งเลยครับ โอ้โหแม่งก็โดนเผาไปด้วยนะครับอ่า plugin ต่อไปนะครับ เอ่อ สนัก S N A K E D R ปุ๊บ อ้าวเป็นอะไรวะผิดอะไรวะ S A N K E N อ๋อลืม N ครับปุ๊บนี่ plugin นี้ก็จะเป็นเหมือนว่า Star Ender ครับจะตามเรามาจาก plugin แรกนะครับแต่เปลี่ยนเป็นว่าอันนี้เป็นลูกก้อนๆเลย นะครับก็ plugin ต่อไปนะครับเป็น plugin เอ้ยเป็นออร่าแบบว่า ขี่คอนั่นเองครับแต่วันนี้ผมมารีวิวคนเดียวเลย ไม่มีใครให้ขี่ อ่าเนี่ยครับมันจะขึ้นมา you feed the you what อะไรนะครับ ต้องมีคนอีกคนหนึ่งนะครับ มันถึงจะขี่ได้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คืออัน นะครับ แบบว่าจะลงต้องการลงก็ไงก็ รีวิวแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผม หา plugin มารีวิวให้อีกครับผมไงก็ ถ้า ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ